วันนี้นะครับโรงพยาบาล Rajyindee มาตรวจสุขภาพกันถึงการยางแห่งประเทศไทย สาขาเมืองนราธิวาส ใกล้ไกลที่ไหน Rajyindee ก็ไป
สวัสดีครับผมนายธนพลดุลยกุลนะครับผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยสาขาเมืองนราธิวาสก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาล Rajyindee นะครับที่ได้มาตรวจสุขภาพให้แก่พนักงานของเรานะครับซึ่งก็ได้ดำเนินการตามมาตรการ Social Distancing นะครับก็ขอบคุณมากๆครับเดินทางมาไกลกันขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมผมประสาทศรีรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาสก็ต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาล Rajyindee เป็นอย่างสูงที่ให้ความอนุเคราะห์และก็ดำเนินการในกิจกรรมตรวจสุขภาพของสำนักงาน ซึ่ง หลายส่วนที่ทางโรงพยาบาลเอื้อให้กับ สำนักงานโดยเฉพาะเราอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ได้รับการบริการอย่างดีจากโรงพยาบาล Rajyindee
ครับสวัสดีครับผมสุชีพมณีใสผอ.การยางประเทศไทยสาขาระแงะนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณโรงพยาบาล Rajyindee นะครับที่มาช่วยตรวจสุขภาพพนักงานนะครับผม
สวัสดีครับผมเกษมทองเย็นผอการยางแห่งประเทศไทยสาขารือเสาะ ขอต้องขอขอบคุณคณะ ที่มาจากโรงพยาบาล Rajyindee ที่ได้มาตรวจเยี่ยมสุขภาพประจำปีก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายวีระดุลผอมผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยสาขาสุไหงโกลกนะครับก็วันนี้มาตรวจสุขภาพ ของโรงพยาบาล Rajyindee นะครับต้องขอขอบคุณโรงพยาบาล Rajyindee เป็นอย่างมากนะครับที่นะครับมาบริการเราถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับจะได้ไม่เป็นภาระให้กับพนักงานนะครับที่ต้องวิ่งเข้าไปตรวจสุขภาพที่หาดใหญ่นะครับที่จังหวัดสงขลา
โรงพยาบาล Rajyindee อบอุ่นเหมือนบ้าน